สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มนัทก็จะพามาเบิ่งการผสมเกสร ตัวผู้ของอินทผลัมนะครับพี่น้อง ว่าผสมแบบไหนครับผม เราจะพาไปเบิ่งครับ ครับพี่น้อง
เอาห่อเขาติ
เอา ฮะ
เอาห่อเขาติ
นี่ครับวิธีผสมเกสร ใส่แล้วปานไหนปลาเกสร
ใส่ เกสรนี่ใส่ 100 กรัม
นี่ครับ
ต่อ 1 กิโล
จะได้เอาให้แน่เด้อ
นี่เฮ็ด 2 กิโลก็ต้องใส่ 200 กรัม
อ๋อ นี่นะครับผม
สิผสม 2 กิโล
นี่พี่น้อง
คือเกสร
ครับผม เกสรตัวผู้ครับ ใส่ในถังน้ำแข็งครับ อัดแช่เย็นครับผม อัดแช่เย็นเพื่อหยังป๋า
ฮะ
อัด
เพื่อบ่ให้เยื่อมันตาย
อ๋อ ครับผม เนี่ยพี่น้อง เกสร
200 กรัม
200 กรัม สิได้หลายปานใด 200 กรัม
กิโล 2 กิโล ผสม สิผสม 2 กิโล
อ๋อ นี่ครับพี่น้อง 200 กรัม 2 กิโล สิได้จักต้นป๋า 200 กรัมนี่
ก็แล้วแต่ต้นดอกออกหลาย
นี่ครับ
นี่ปูนขาว
นี่ครับ มีส่วนผสมอีกด้วยครับพี่น้อง มีปูนขาวครับ
นี่ยาดำ
อ๋อ
ปูนไอ้ผงดำ ผงไอ้ถ่านหิน
อ๋อ นี่ถ่านหินบ่ เนี่ยครับพี่น้อง ส่วนผสม มีปูนขาวครับ ผงดำครับผม
อันนี้ใส่โลละ 50 กรัม ต่อโลหนึ่ง 50 กรัม
ผงดำนี่บ่
แม่น อันนี้จะผสม 2 โลก็ต้องใส่ 100 กรัม
อ๋อ นี่ครับพี่น้อง นี่ผสม 2 โล
300
เป็นถ่านหินบ่ป๋านี่
แม่น
เอาใส่เพื่อหยังเงื้ออันดับนี่
เพื่อฆ่าเชื้อรา
อ๋อ นี่ครับ ส่วนผสม ที่ผสมกันสามอย่างครับพี่น้อง ส่วนผสม ครับ ที่การผสมเกสรครับผม 300 กรัมเนาะ สองอย่างเหรอ นี่ครับพี่น้อง
300
ครับผม300เกสร200มันบ่ปลา
แม่น
ผงดำ
นี่ยาเหลืองยา
เอาจะได้ใส่น้ำสี่อย่างเพิ่นบ่นี่
ที่ยาง
โอ
เก้สรยาดำยาเหลืองอันนี้
นี่ครับ
โลละผสมโลละ200โลละ200ก็ กลายเป็น400 300เป็น400เป็น700บ่
ใส่ยาเหลืองนี่เท่าไรก็นี่
อย่างละ400เฮ้ยโลละ200
อ๋อ นี่ครับพี่น้อง
เป็น400 300เป็น5
เป็น500บ่ อันนี้ยากันนี่ยังนี่ปลานี่
กันแม่ง
อ๋ออันนั้นอันเมืองกันล่าอันนี้กันแม่งบ่
แม่น
อ๋อนี่ครับ
กันแม่งจอดอก
เนี่ย เขาเอิ้นนี่ยังบ่นี่เหรอ
500บ่
500
3
เกสร
3เป็น3เป็น5เมื่อกี้3
3แล้ว
4
5ใส่อีก200บ่ อันนี้200กรัมบ่
200แม่น
จะเป็น500กรัม
แม่น
3อย่าง
3อย่างก็ต้องเป็น3 2 2เป็น6เป็น600เป็น3บวก4เป็น7
กิโลละ200มันบ่
แม่นกิโลละ200
ใส่นี่200ครับ
กิโลละ200ใส่ผสม2กิโล
ครับ ส่วนผสม ใส่กับเกสรตัวผู้ครับ ส่วนอินทผลัม
หลายอย่างผสมเกสรเพราะว่าที่ว่าดอกมันล้นกับจังซี่แหละครับ ดอกไว้ ดอกมันบ่อยู่ดอกบ่จับ
ครับผม
ต้องผสมหลายอย่าง บ้านเฮาเอาใส่ซื่อๆบ่ได้ นี่ก็ปูนขาวอีกได้บัดนี้
<laughs> ของเขาใช้แล้วไปเลยนี่ปลา
ปูนขาวก็ใส่ละ650ปูนขาว650มันบ่มันจะเป็น2กิโลก็600เป็น 2,000เป็น600บ่เป็น12 3 13
นี่ก็เป็น ก้อนน้ำแข็งแห้งครับนี่ พี่น้อง นี่ก้อนน้ำแข็งแห้ง แช่เย็นไว้ตลอดครับ เกสร ท่วมเบิดอาจจะเป็นเท่าไรปลา
2,000
2,000 กรัมบ่
แมน
นี่ครับ ใส่ทั้งเบิดสียางกับเกสร มีผงทาน มีปูนขาวแล้วก็มียาตัวนี้ กันแมงครับ ไทแมงและหมด กับเกสร นี่ครับ ผสมเกสร นี่ครับพี่น้อง เวลาผสมได้แล้วก็ มาเข้าถังครับผม เพื่อจะเขย่าผสมกันนี่ครับ นี่ครับ
เขย่าตัว
นี่ครับวิธีเขย่า นี่ผู้เพื่อนผสม เขย่าครับ เขย่าโดนมาปะ
เขย่าจนเสียงมันจะมันมอนหมดแล้วจนมันเข้ากัน
อ๋อ
มันก็จะ5 นาที3 นาที5 นาที
ครับผม
3 ถึง 5 นาที
ครับผม
มันเข้ากัน
ประมาณนี้ครับ พอได้ สัดส่วนแล้วก็มาเขย่านี่นะครับผม เนี่ยครับพี่น้อง เครื่องครับเครื่องผสมเกสรครับ เครื่องพ่นพี่น้อง ผสมแล้วก็มาเทใส่เครื่องนี่นะครับผม เครื่องนี้ที่จะฉีดออกมาพ่นครับผม นี่ครับ เนี่ยพี่น้อง นี่เครื่องครับผมใส่ร่มเป่าออกครับ
มา
เจ๊ นี่พี่น้องใส่ไฟพร้อมครับ ใส่ร่มใส่ไฟ ครับพี่น้อง เครื่องมัน ใส่ร่มเป่าพร้อมครับ ในนี่ก็จะมีมอเตอร์ครับหมุนให้เกสรเข้ากันนี่ครับ ใส่ร่มทางออกมาพี่น้องมาน้ำสายเนี่ยครับผม พวกกระบอกปืนครับ กระบอกปืนอันนี้ตัวพ่นครับผม อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ที่สวนน้ำนาเทศครับ เนี่ยพี่น้อง พี่น้องเวลาพ่นครับผม เนี่ยที่ออกประมาณนี้นะครับผม ละออง นี่นะครับพี่น้อง ว้า ไปเลยไปเลย เวลา ฮะ ขนาดทางพี่เต้ เนี่ยพี่น้อง ที่สองกับคนนี่นะครับ นี่ครับพี่น้องที่สเปรย์ครับผม อันนี้บ่มีครับบ่ได้ นี่มีครับ พี่น้อง ที่สเปรย์เกสรต้นอินทผลัมครับ ก็หาเบิ่งแซงไหนที่แตกออกแล้วครับผม แต่ใส่กับบ่ใส่หลายครับผม ก็พอให้ละอองมันถือครับ ละอองเกสร เลือกเบิ่งอันใดมีครับ ประมาณนี้แหละครับผมนี่พี่น้องแตกก็พ่นนี่นะครับ ไป
ติดแล้ว
ได้พัด
ใจพัน
ได้พัด ว่ากี่รถ
นี่ครับพี่น้อง พ่นแล้วก็เก็บของเนี่ยครับผมไว้ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบั้งซ้ายครับผม บั้ง ร่มครับ หลังจากที่พ่นแล้วก็ต้องเก็บนี่ครับพี่น้อง เพราะว่ากันท่ามีละอายน้ำหรือมีฝนกันท่าฝนตกลงมานี่ก็ถือ สิเป็นอันนี้ครับ มันสิเสียครับ อยู่ทางในก็จะเป็นนี่เครื่องนั้นพี่น้อง หนุ่มนัทก็จะเปิดทางในให้เบิ่งครับผม
ไงเด้
เนี่ยพี่น้องมัน ไปที่มันเป็นยังไงครับพี่น้อง
นี่มันหมุนเลย มันหมุนบ่
หมุน ครับพี่น้อง ข้างในครับ นี่พี่น้องมันจะเป็นตัวปัดครับผม มันจะเป็นนี่พี่น้องตัวปั้นนี่ครับผม ปั้นให้ฝุ่น คุ้งอยู่นี่ครับ แล้วก็ที่ใส่ร่ม รูปเป่าออกมาครับพี่น้อง แม่นครับ นี่ครับพี่น้อง แล้วก็ต้องเอาผ้าเนี่ยนะครับ ผม คลุมไว้ กันคามีฝนตกครับ คลุมไว้ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง การสเปรย์เกสรตัวผู้ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง หนุ่มนัทขอลาส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ